สวัสดีแฟนๆ X-Horse คุณได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราหรือยัง นี่คือโปรแกรมใหม่ล่าสุดของเรา เซนเซอร์ tpms ความถี่คู่ XTPMS ครอบคลุมรถยนต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และมีแบตเตอรี่ที่เชื่อถือได้ใช้งานได้นาน สี่ถึงหก ปี เราได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่องมือนี้ และเนื่องจากเพื่อนๆ หลายคนไม่เคยทำธุรกิจ tpms มาก่อน และไม่รู้ว่าจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ยังไง วันนี้ฉันจะพาคุณดูขั้นตอนทั้งหมด โดยทั่วไปมี สอง วิธีในการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ tpms การ Copy การ Learning หากคุณทราบหมายเลข ไอ ดี ของเซ็นเซอร์เดิม หรือหากคุณสามารถยืนยันได้ว่ายานพาหนะรองรับการสื่อสาร โอ บี ดี เราจะแนะนำวิธีการคัดลอกเซ็นเซอร์ โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรม ซึ่งง่ายและรวดเร็วกว่า อย่างไรก็ตาม หากไม่มีหมายเลข ไอ ดี เซนเซอร์เดิม คุณจะต้องสร้าง ไอ ดี แบบสุ่มสำหรับเซ็นเซอร์ก่อน และทำการโปรแกรมให้เข้ากับรถยนต์ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีที่ สอง คือการ Learning หากคุณสนใจในการคัดลอกเซ็นเซอร์ คุณสามารถติดตามวิดีโอถัดไปของเราได้ เอารถ Ford Transit ที่อยู่ข้างหลังผมเป็นตัวอย่าง เราจะใช้ Key Tool Max Pro คุณสามารถเข้าถึงฟังก์ชัน tpms ได้หลังจากอัปเกรดฟรี และไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องมือ tpms เพิ่มเติม ตอนนี้เรากด tpms และค้นหาตัวเลือกที่ต้องการตามหมายเลข โอ อี เอ็ม หรือรุ่นรถยนต์ ค้นหา Ford Transit เลือกปีที่ถูกต้อง เนื่องจากรถคันนี้ไม่รองรับการสื่อสาร โอ บี ดี Interface มีเพียง สาม ส่วน Active Program และ Learn คุณสามารถดูรายละเอียดการดำเนินการได้ในส่วนการเรียนรู้ และแนะนำให้ใช้วิธีการเรียนรู้แบบ Static Learning ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างเซ็นเซอร์ แตะที่โปรแกรม และเลือกสร้างอัตโนมัติ วาง Key Tool Max Pro ไว้ใกล้กับเซ็นเซอร์ แตะที่ใช่ เพื่อเริ่มการเขียนโปรแกรม Key Tool Max Pro รองรับการตั้งโปรแกรมเซ็นเซอร์หลายตัวพร้อมกัน ตอนนี้มีการสร้าง ไอ ดี สุ่มสี่รายการแล้ว ขั้นตอนที่ สอง การติดตั้ง ติดตั้งเซ็นเซอร์ใหม่ ที่สร้างขึ้นบนยานพาหนะ โดยปกติจะอยู่ที่ด้านในของดุมล้อ ขั้นตอนที่ สาม นำรถเข้าสู่โหมดการ Learning ปิดสวิตช์กุญแจ กดเบรกไว้ หนึ่ง วินาที แล้วปล่อยมันไป เปิดสวิตช์กุญแจ ทำซ้ำสามครั้ง จากนั้นเราจะย้ายไปที่ลูปถัดไป กดเบรก หนึ่ง วินาที แล้วปล่อย ปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดเครื่องอีกครั้ง ทำซ้ำสามครั้ง เมื่อเราได้ยินเสียงแตร และแผงหน้าปัดจะแสดง กรุณาปรับเทียบล้อหน้าซ้าย หมายความว่าเราได้เข้าสู่โหมดการ Learning ขั้นตอนที่ สี่ การเปิดใช้งาน จากนั้นวาง Key Tool Max Pro ไว้ใกล้กับยาง และแตะที่เปิดใช้งาน เปิดใช้งานเซ็นเซอร์ ตามลำดับจากด้านหน้าซ้าย หน้าขวา หลังขวา หลังซ้าย ขณะอัปโหลดข้อมูลเซ็นเซอร์ ปัจจุบันไปยังยานพาหนะ หลังจากการเปิดใช้งานสำเร็จ ยานพาหนะจะส่งเสียง ระบุว่าเซ็นเซอร์ปัจจุบันได้รับการป้อนสำเร็จแล้ว หลังจากเปิดใช้งานยางทั้ง สี่ เส้นแล้ว ทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และแสดงหมายเลข ไอ ดี ในเวลาเดียวกัน แผงหน้าปัดรถจะแสดงว่าการเรียนรู้เสร็จสิ้นแล้ว ข้างต้นนี้เป็นขั้นตอนทั้งหมดของการเรียนรู้แบบคงที่ มีหลายสิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ ประการแรก การดำเนินการบางอย่างมีการจำกัดเวลา ถ้าดำเนินการช้าเกินไป การเรียนรู้ก็อาจล้มเหลวได้ ประการที่ สอง ไม่ควรมีสิ่งรบกวนรอบๆไซต์ เช่นเซ็นเซอร์ที่เสีย หรือเซ็นเซอร์อื่น ๆ ควรย้ายออกไปห่าง สิบ เมตร สุดท้ายนี้โมเดลบางรุ่นจำเป็นต้องทำงานเป็นเวลาหนึ่งช่วงเพื่อ sync ข้อมูลโดยอัตโนมัติ หากคุณทราบหมายเลข ไอ ดี ของเซ็นเซอร์เดิม หรือคุณแน่ใจว่ายานพาหนะรองรับการสื่อสาร โอ บี ดี ขอแนะนำให้คัดลอกเซ็นเซอร์ ซึ่งจะง่ายและรวดเร็วกว่า และเราจะมาพูดถึงกระบวนการนี้ในวิดีโอหน้าครับ หากคุณสนใจโปรดติดตามเรา